พี่มีวิธีคิดยังไงคะ อย่างบางคนเนาะ ถ้าเข้าไปโรงเรียนอย่างงั้น อย่างเบนซ์เคยสัมภาษณ์มาอาจจะแบบ fail รู้สึกว่าตัวเองเป็นแบบ loser แพ้โดนแกล้งตลอด แล้วพี่เอาวิธีคิดการฮึบอย่างงี้มาจากไหนคะ?
อาจจะเพราะคุณพ่อเป็นทหารมั้งครับคุณพ่อเป็นทหารแล้วก็คือคุณพ่อจะสอนเสมอพ่อแม่คือ ห้ามรังแกคนอื่น
อืม
แต่ก็อย่าให้คนอื่นรังแกเรา
มารังแก อืม
พออย่างเงี้ยเราก็คิดว่าเอ๊ะอันนี้คือเข้าข่ายแล้วเนาะว่าเราโดนรังแกเนาะอ๋อเราโดนแกล้งกลับมาถึงมีตอนเด็กเลยอ่ะปีแรกที่เข้าไปเวลลิงตัน ปีนั้นมันยังมีระบบ fag อยู่คือ เหมือนเราเป็นคนใช้ให้รุ่น
อ๋อ
พี่ sixth form คนหนึ่ง คือเวลาพักเบรกมันจะพัก20นาทีเหมือนกันหมด แทนที่เราจะได้กินหรือว่าได้พักของเราระหว่างเรียนคือเราต้องมานั่งรุ่นพี่บอกเฮ้ย
เป็นเบ๊เหรอคะ?
มึงไปปิ้งขนมปังแล้วทาเนยมาให้ดิ
ก็ฟีลเบ๊
ก็ feel เบ๊เลยปีแรกมันยังเหลือระบบนั้นอยู่เราก็ต้องไปนั่งทำให้เขาแล้วพอเสร็จเราต้องถือหนังสือมันไปส่งห้องเรียนมาแล้วเราต้องวิ่งไปเรียนห้องเรียนเราซึ่งมันคนละตึกโรงเรียน
อา
5,000 เอเคอร์ จะวิ่งยังไง
<laughs> เออ
นึกออกไหมคือมันโดนทุกคนเสร็จแล้วเราก็นั่งคิด
ๆ ๆ
ถ้าเกิดเป็นอย่างนี้ต่อไปแล้วแต่ตอนนั้นยังไม่รู้ว่าหลังจากปีแรกที่เข้าไปเขาทั่วประเทศอังกฤษเขายกเลิกระบบนี้
อืม
ต่างคนต้องต่างดูแลตัวเองไม่ใช่ให้รุ่นน้องเข้ามาแล้วดูแลรุ่นพี่